นี่ <laughs> โอ้ยเฮ้ย มันน่ารักหรือมันตลกเนี่ยเฮ้ย เป็นกระต่ายใส่หมวกยูนิคอร์นนะคะทำไมหน้ามันดูตลกไงก็ไม่รู้นะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่นิวในเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้นะเราก็จะมาเล่นแบบนี้กัน มันคือ map Rabbit Simulator นั่นเองนะคะ Rabbit ก็คือกระต่ายนั่นเอง กระต่ายที่น่ารักที่ทุกคนเนี่ยเห็นแล้วต้องอยากเลี้ยงแน่นอนนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายหรืออะไรยังไงนะ แต่ในแบบนี้เราไม่ได้มาเลี้ยงกระต่าย เราจะมาเป็นกระต่ายนั่นเองนะ มาลองดูซิว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมาลองเป็นกระต่ายสักหนึ่งวันนะ จะเป็นยังไงนะทุกคน จะใช้ชีวิตยังไงกับการเป็นกระต่ายนั่นเองอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่ากับ Rabbit Simulator นะคะหรือว่าจำลองการเป็นกระต่ายนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ใน map แล้วนะ ก็จะเห็นว่านี่คือหน้าฉากของ map นี้นะ Rabbit Simulator แล้วเราก็กด play เข้าไปเลยนะคะ มาแล้วมันกำลังพาเราไปสู่กระต่ายนั่นเอง และนี่คือตัวเรา <laughs> เราเป็นกระต่ายแล้วนะคะ กระต่ายสีน้ำตาล อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวโห ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห นี่มันอีพ่ออีแม่กระต่ายเลยนะนี่ และนี่คือโซนของกระต่ายเหรอ ว้าว รู้สึกว่าเจ้าของเรานะคะทำบ้านเราอย่างดีเลยอะ่ะ อันนี้คือบ้านกระต่ายของเรา โอ้โห มีแบบว่าท่อให้ลอดด้วยนะคะ นี่ เป็นไง ลอดท่อ กระต่ายลอดท่อ โอ้โห นี่ แล้วก็มี เนี่ยเป็นปราสาทนะคะ ใช่ไหมอะปราสาทกระต่ายนะอือหือดีมากเลย เฮ้ย ตรงนู้นมีแครอทให้เราเก็บด้วยอือขึ้นยังไง เฮ้ย นี่ไง แครอทเก็บ ฮะ เก็บหรือกิน กินหรือเก็บ เก็บได้ปะเนี่ย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว มันจะขึ้นบอกว่าเรามีแครอทหนึ่งอันนะ แล้วเราเอาแครอทไปทำอะไรได้ อ่ะ กระโดดลงไปปุ๊บ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย green screen นะคะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ถ่ายรูปกระต่ายเหรอ อุ้ย มีกระต่ายสองตัว นี่คือเพื่อนเราสามตัวเลยนะคะ สีเดียวกันหมดเลยนะทุกคน สีน้ำตาล <laughs> สีน้ำตาล เฮ้ย คนนี้เปลี่ยนสีแล้ว โอ้โห แสดงว่ามันต้องเปลี่ยนสีได้แน่นอนนะคะ โอเค เรามาทำการเปลี่ยนสีกระต่ายดีกว่า ตรงแรกนะคะ ตรงแรกเนี่ยมันจะเป็น body color คือ คือช่วงตัวของกระต่ายเนี่ย จะให้มันเป็นสีอะไรก็เลือกเลย สีชมพูก็มีนะ ต้องซื้อห้าสิบ Robux เหรอ โอ้โห ถ้าเป็นกระต่ายสีชมพูต้องซื้อห้าสิบ Robux นะคะ อย่างสีตัวเนี่ยก็จะมีบางสีนะที่เสีย Robux นะคะ อ๋อ รู้แล้ว โอเค เข้าใจ รู้เรื่อง ต่อมาก็จะเป็นหมวกนะคะ หมวกกระต่าย แต่ว่าหมวกกระต่ายเนี่ยต้องใช้แครอทในการซื้อนะ เฮ้ย สุดยอด ดูดี ต่อมาเป็น tail นะคะ tail คือหาง หางกระต่ายนั่นเอง เดี๋ยวไม่เห็นมีโชว์เลยว่า อ๋อนี่ไง White Tail Red Tail Green Tail Blue Tail นะคะ สุดยอดนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวกระต่ายดีกว่า พี่นิวขอเป็นกระต่ายสีชมพูแล้วกันนะคะ เสียไปเลยดีกว่า ห้าสิบ Robux นะ เรียบร้อย สีชมพู อ่า นี่ไงได้มาแล้วเป็นกระต่ายสีชมพูนะคะ ส่วนตานะคะ ตาเป็นสีอะไรดี ตาเป็นสีขาวแล้วกันนะคะ น่ารักตะมุตะมิ ต่อมามันเป็นหมวกนะ มันมีหมวกให้เราฟรีด้วยนะ นี่อันนี้คือหมวกฟรีนะคะ มาดูกัน นี่คือตัวเรานะคะ มีหมวกใส่ด้วยตะมุตะมิ เป็นกระต่ายสีชมพูนะ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็เสียไป ห้าสิบ Robux สบายใจ รู้สึกว่ามันจะมีแครอทให้เราเก็บตามทางนะคะ นี่คือบ้านบอลของกระต่าย นี่ สามารถกระโดดกระดึงเข้ามาเล่นได้ด้วยนะ อุ้ย สนุกมาก ลูกบอลเต็มเลย สนุกมากเลยทีเดียว ว่าแต่กระต่ายตัวอื่นหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ย กระโดดมันอะบึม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 ไม่ใช่ละ อ่ะ ออกไปก่อน ออกไปยังไง เอาเข้ารูเข้ารูเฮ้ย โอเค เว้ย ตรงนู้นมีแครอทเกิดอีกแล้วนะคะ เกิดตรงที่เดิมเลยอะกระต่ายนี่มันเดินช้าจังเลยนะทุกคน <laughs> นี่คือการกระโดดนะ กระต่ายสามารถกระโดดได้ด้วย อ่ะ โอเค เก็บเลยนะ เก็บสะสมแครอทไว้ก่อนนะ อ่ะ เก็บได้แล้ว เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้เอาไปซื้อของนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะคะ สามารถกระโดดขึ้นไปได้ไหม กระต่ายมันขาสั้นนะทุกคน การกระโดดอะไรเงี้ย มันก็จะดูยากนิดนึง โอเค เอาไว้ <laughs> ทำไมมันกระโดดถอยหลังเลย ใจเย็นดิพวก เออ กระโดดถอยหลังอีกแล้ว อ่ะ กระโดดขึ้นมาได้แล้วนะคะ เฮ้ย เฮ้ย สามารถกระโดดข้ามออกมาได้ด้วย ตอนนี้เราก็กระโดดข้ามกรงออกมาแล้วนะคะ นี่คืออะไรวุ้ย เฮ้ย ตรงนู้นน่าจะเป็นห้องนอนนะ เดี๋ยวเราแอบไปเข้าห้องเจ้านายดีกว่า ไปดูว่าห้องนอนเจ้านายเป็นยังไง กระโดดไปเลย เป็นท่าทางกระโดดที่ดูตลกมากเลยนะคะ อ่ะ มาดูกัน โอ้โห พอเราเข้ามาในห้องนอน เรากลายเป็นกระต่ายตัวเล็กไปเลยอ่ะ นี่คือรองเท้าเจ้านายเรานะคะ นี่ นี่คือรองเท้าเจ้านายเรา หืม กลิ่นใช้ได้เลยนี่ โอ้โห กลิ่นหึงมาก เจ้านายเราเป็นผู้หญิงแน่นอนนะคะ หรือไง แต่มันก็มีรองเท้าผู้ชายด้วยนะ นี่ มีรองเท้าส้นสูงด้วย สวยงามทีเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าเราสามารถขึ้นเตียงเจ้านายได้หรือเปล่า โอ้โห เตียงเจ้านายสูงมาก โอ้โห เฮ้ย แต่เราสามารถมุดใต้เตียงได้นะคะ โอ้ย มุดใต้เตียงก็ได้ด้วยอ่ะ เออดีนะ ตรงนู้นก็มีห้องนะคะ ไม่รู้เป็นห้องอะไร ไปดูห้องนู้นก่อน เฮ้ย มีหลายห้องเลย อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะ ส่วนด้านขวามือห้องน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนก่อน วู้ฮู้ อุ้ย ห้องนี้สวย อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นห้องเด็กเลยอะ ว้าว เฮ้ยดูดีอะ นี่เป็นห้องเจ้านายเด็กของเราแน่นอนนะคะ รู้สึกว่าบนนั้นมีแครอทให้เก็บด้วย แต่ประเด็นคือจะขึ้นไปยังไง นี่ไงขึ้นตรงนี้นะอุ้ยตกใจหมดมีตุ๊กตาหมีเฟรดดี้ด้วยนะคะ แต่มันก็ดูน่ารักดีนะทุกคนนี่เวลาก็ล่วงเลยมาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะพี่นิวก็ยังกระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้อะคือความที่เราเป็นกระต่ายขาสั้นไง มันไม่ได้อะทุกคนเราขึ้นมาบนเตียงได้แล้วนะคะสุดยอดนี่คือเตียงเจ้านายเราโอ้ยสามารถขึ้นไปด้านบนนู้นได้เลยเฮ้ยตรงนู้นมีแครอทอยู่คือจะบอกว่าในแมปเนี้ยมันลำบากตรงที่การกระโดดของกระต่ายนะคะคือกระต่ายเนี่ยมันกระโดดได้แบบว่าสั้นมากนะคะขามันสั้นไงเห็นไหมพอมันกระโดดปุ๊บมันก็คอยจะถอยหลังมาทุกทีเลยนะคะอ่ะตรงนี้นะคะเราก็มาถึงจุดนี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้เฉยโอ้โหมาแล้วนะคะอันนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ย ดันให้ตกได้ไหมดันให้ตกก็ได้ <laughs> เป็นกระต่ายจอมทำลายล้างนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะดูเนี่ยเป็นไงดันสิ่งของก็ได้นะอุ้ยตกไปแล้วตกไปเลยเนี่ยนะตกไปอยู่บนเตียงนอนไปเลยไปมันไส้นี่ไปเลยตกไปแล้วอ่ะเก็บแครอทเลยนะเก็บดิ เออโอเคเก็บได้แล้วตอนนี้เราก็มีแครอทสามอันแล้วนะคือแบบว่าตลกมากเลยอะสามารถดันสิ่งของได้ด้วยนะเป็นไงห้องเจ้านายรกเลยทีเดียว <laughs> จะเห็นว่าตรงนู้นน่ะมันมีแครอทอีกอันนึงอะแต่ว่าตรงนู้นมันกระโดดยากมากเลยทุกคนแต่ว่าเราลองไปห้องอื่นกันดีกว่านะคะเราอยู่ห้องนอนนี้นานเกินไปแล้วอ่ะมาดูห้องน้ำดีกว่านี่คือห้องน้ำแน่นอนนะคะดูจากกระเบื้องแล้วห้องน้ำชัวร์นั่นไงมีเป็ดกับกาบด้วยนะโอ้โห อุ้ยเดี๋ยวนี่คือชักโครกเหรอโอ้โหทำไมชักโครกมันใหญ่จังเลยอะเฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นมีแครอทอีกแล้วนะคะ ไปเลยดีกว่านี่อันนี้น่าจะเอาง่ายอยู่นะคะแค่เราลัดเลาะมาตรงนี้เราก็น่าจะได้แครอทแล้วนี่ไง จัดไป จัดไปเลยจัดไปจัดไปดิเฮ้ยโอเคเก็บได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็มีแครอทสี่ชิ้นแล้วนี่คือเป็ดกับกาบนะคะคิดดูดิขนาดเป็ดยังตัวใหญ่กว่าเราอีกนะทุกคนเฮ้ย ดันเป็ดได้ด้วยเหรอ เอาเฮ้ยเป็ดเป็ดกิ้งไปไหนเล่าเอาเฮ้ยเป็ดกิ้งไปนู่นเลยนะอ้าว ไปไกลเฉยเฮ้ยแค่ดันนิดเดียวเองว่าแล้วก็อาบน้ำเลยดีกว่านะรู้สึกว่าน้ำอุ่นมากว้าวบันไดสูงมากทีเดียวแต่ก็ไม่เกินความสามารถของกระต่ายแบบเรานะกระต่ายแบบเราก็สามารถเดินลงบันไดได้เหมือนกันนี่ตอนนี้เรามีแครอทแค่สี่ชิ้นนะดูแล้วก็ไม่น่าซื้ออะไรได้ทุกคนเฮ้บอ่าอุ้ยข้างล่างนี่กระต่ายเพียบเลยเพื่อนเราเพียบเลยนะอุ้ยอะไรอะทุกคนอันนี้คือห้องรับแขกแน่นอนนะเอออันนี้คือโซนอะไรเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีหนูมาห้อยต่องแต่งอยู่แบบนี้ล่ะเฮ้ยดูอ้าวตายยังเนี่ย what that อ่ะอุ้ยทุกคนมีบ้านหนูด้วยนะเดี๋ยวอ้าวกระต่ายสามารถเข้าบ้านหนูได้ด้วย นี่คือรูหนูนะคะลองเดินไปดูนะว่ามันจะมีอะไรแม่รู้สึกว่าเราก็หาลัดเลาะไปทั่วเลยนะขอตั้งชื่อกระต่ายตัวนี้ว่ากระต่ายจอมทำลายล้างนะคะเป็นกระต่ายจอมทำลายล้างจริงๆอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาโผล่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งแย่งกันนะเออคือตอนเนี้ยรูมันเล็กออกไม่ได้ มาโผล่นะอ้าวมาโผล่ห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ แต่เป็นห้องน้ำคนละที่กับเมื่อกี้ป่ะเหมือนจะคนละที่กันนะนี่มันห้องน้ำตรงไหนเนี่ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยมาโผล่ห้องน้ำนี้เฉยไหนลองเดินไปซิโอ้พอเราเดินออกมานะคะมันกลับกลายเป็นว่าเป็นห้องครัวนะแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะทานข้าวว้าวอุ้ยอันนี้คืออะไรช่องแอร์ อุ้ยดูดิมีช่องแอร์ให้เราเดินเข้าไปด้วยนะอุ้ยขาสั้นไงอุ้ยขาสั้นอีกแล้วอุ้ย โอ้ยอะไรกันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูห้องครัวก่อนนะคะแสดงว่าเจ้าของบ้านเราไม่อยู่แน่เลยนะเจ้านายเราคงไม่อยู่อ่ะไม่งั้นเราคงเจอแล้วนี่คือตู้เย็นนะตู้เย็นโอ้โหตู้เย็นตู้เย็นคือแบบว่าเย็นมากนะแล้วก็ไม่มีอะไรด้วยเป็นตู้เย็นที่ว่างเปล่าอ่ะเข้ามาได้แล้วนะนี่คือช่องแอร์แม่เกิดเป็นกระต่ายขาสั้นนี่มันแบบว่าช่างน่าน้อยใจยิ่งนักเดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะไปโผล่ตรงไหนนะช่องแอร์นี้อ่ะขึ้นไปแล้วนะวึบบึ๊บบึ๊บบึ๊บอ่ะมาเฮ้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย ถ้าเกิดเราล่วงลงไปนี่เราตก map ปะเนี่ยเฮ้ยไหนๆเราก็มาแล้วเฮ้ยเยี่ยมเลยอ่ะเหมือนกับว่าตอนนี้เราสามารถหนีออกมาจากบ้านได้แล้วนะมันเดินไปไม่ได้แล้วดิอ้าวเฮ้ยเพื่อนเราล่วงไปแล้วตกไปแล้วตายเลยอ้าวกลายเป็นกระต่ายตายไปแล้วนะคะงั้นเรามาซื้อนี่กันดีกว่านะทุกคนนี่เลยนะซื้อแครอทเลยดีกว่านะอยากได้หมวกนะทุกคนความที่อยากได้หมวกมากไงเอ้ยเดี๋ยวนะ มีแค่ยี่สิบสี่เอง ซื้ออันนึงอะซื้ออันนึง จัดไปนะทุกคนแหมได้มาสิบสี่อันแล้วนะคะตอนนี้พี่นิวมีแครอทสี่สิบสี่อันแล้ว นี่เราจัดไปเลยหมวกยูนิคอร์นนะคะอ้าวใส่ยังไงใส่แล้วนะนี่คือหมวกยูนิคอร์นนะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะนี่ <laughs> โอ้ยเฮ้ยมันน่ารักหรือมันตลกเนี่ยเฮ้ยเป็นกระต่ายใส่หมวกยูนิคอร์นนะคะทำไมหน้ามันดูตลกไงก็ไม่รู้นะอันนั้นคือประตูหน้าบ้านนะเห็นปะประตูหน้าบ้านไม่รู้ว่าออกไปได้หรือไม่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะออกไปหน้าบ้านได้หรือไม่ข้าจะเป็นกระต่ายที่เป็นอิสระแล้วโย่ อันนี้เหมือนการควบม้าเลยนะดูกระต่ายควบม้าเฮ้ยทุกคนเราสามารถออกมาหน้าบ้านได้ด้วยอะอะไรเนี่ยอันนี้คือที่นอนพักผ่อนของเจ้านายนะคะแล้วเจ้านายกำลังปิ้งแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่สิกำลังทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะมาเพื่อนมาแข่งวิ่งกันดีกว่ามาเอาเฮ้ยไม่มีใครมาแข่งวิ่งกับเราเลยมาดิเพื่อน come on come on เพื่อนมาเร็วอยากแข่งวิ่งแล้วแล้วเราสิ รู้สึกว่าไม่มีใครมาแข่งวิ่งกับเราเลยนะคะเพื่อนมามาแข่งวิ่งกันมา one two three four ไปเลยเอาเพื่อนไม่ได้ยินใช่ไหมไม่เป็นไรฮึบ <laughs> เฮ้ยได้อยู่นะกระโดดข้ามรั้วโอ้โหได้อยู่เฮ้ยแข่งคนเดียวก็สนุกนะเฮ้ยเฮ้ยขาสั้นอีกแล้วขาสั้นอีกแล้ว ขาสั้นอีกแล้วนะเออเกิดอาการขาสั้นอีกแล้วไปแล้วเพื่อนเราแซงไปแล้วนะเป็นไงนี่เพื่อนเราแซงไปแล้ว <laughs> กลายเป็นว่าเราแพ้เฉยเลยนะเพราะว่าเราขาสั้นไปติดหล่มตรงนู้นเออโอเคเอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาจำลองเป็นกระต่ายน้อยนะคะแสนน่ารักทีเดียวขอบอกเลยนะคะว่าในแมปนี้เนี่ยเป็นการจำลองเป็นกระต่ายที่ได้น่ารักสุดๆเลยนะคะแล้วก็เล่นเพลินมากๆเลยอ่ะก็ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นนะคลิกลิงก์ใต้คลิปพี่นิวได้เลยนะคะขอบอกเลยนะคะว่าสนุกมากทีเดียวอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะพร้อมกับน้องแฟนคลับด้วยนะไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะทุกคนจุ๊บจุ๊บนี่เลยทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปในอุโมงค์ดูกันนะโอ้โหเฮ้ยพอเข้ามาแล้วมันกว้างมากเลยเนี่ยเฮ้ยมีทางแยกด้วยเอาเฮ้ยนี่มันอุโมงค์กระต่ายปะเนี่ยเฮ้ยดีเลยเวลาเราหลบเจ้านายเราเราก็จะมาหลบตรงนี้แหละโอ้โห